สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ เดี๋ยวรุ้งจะพาชมบรรยากาศในงานนะคะ มหกรรมยานยนต์นะคะ ครั้งที่ 40 นะคะ ที่เมืองทองธานีค่ะ วันนี้ก็มีรถมาจอดโชว์นะคะ ที่บูธฟอร์ดนะคะ มากมายหลายคันเลยทีเดียวค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวรุ้งพาชมบรรยากาศในงานนะคะ Motor Expo นะคะ 2023 นะคะ มหกรรมยานยนต์นะคะ ที่เมืองทองธานีค่ะ เราจะมาเริ่มกันคันแรกเลยนะคะ เป็น DBL Stormtrak นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 210 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ คันสีส้มหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ที่จอดโชว์ในงาน ทั้งหมดจะมี 4 สีนะคะ มีสีส้ม สีขาว สีดำ แล้วก็สีเทานั่นเองนะคะ หล่อทุกคัน หล่อทุกสีเลยนะคะ ตัวนี้พละกำลังสูงนะคะ การตกแต่งก็จะมีความโดดเด่นเข้ามานะคะ ด้านหน้าจะเป็นไฟ Matrix LED พร้อมไฟ Daytime นะคะ มีไฟAUX Lamp นะคะ ที่มีความแตกต่างค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีกล้อง 360 องศาครบครันเลยนะคะ เซ็นเซอร์ทั้งหมดนะคะ 6 จุดค่ะ ด้านหน้า 6 จุด ด้านหลัง 6 จุดนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านข้าง ล้อแม็กขอบ 20 นะคะ ตัวนี้ จะเป็นสี two-tone นะคะ จะมีคลิปสีแดงนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นกิมมิคของตัวรถนั่นเองนะคะ การตกแต่งด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะ เสริมบันไดมานะคะ ซึ่งบันไดเดิมๆนะคะ จะเป็นสีดำแบบเป็นลายทางนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่เพิ่มเข้ามานะคะ อันนี้สำหรับที่จอดโชว์ในงานนะคะ ด้านข้างจะมีอะคริลิกนะคะ Stormtrak ตรงรุ่นเลยนะคะ กล้อง 360 องศาค่ะ ประตูเป็นแบบ smart keyless นะคะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ signature ของเขานะคะ จะเป็นราวหลังคา นะคะ แล้วก็ sport bar นั่นเองนะคะ ราวหลังคาสามารถปรับพับใช้งานได้นะคะ วาง ขวางเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ใช้งานได้เลยนะคะ ขนาดรถจอดอยู่นะคะ 250 กิโลนะคะ รถวิ่ง 80 กิโลนะคะสำหรับ sport bar นะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ผลงานชิ้นงานนะคะ ก็จะเป็นเหล็กสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กนะ ตัวนี้เป็นวัสดุนะคะ สีดำนะคะเกรดพรีเมียมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ใส่ roller shutter นะคะ แบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีรางให้ด้วยนะคะนี่นะคะ เป็น step step ให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงท้ายกัน ไฟท้ายนะคะเป็น LED แบบ Full Option นะถือว่าเต็มระบบนั่นเองนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ในรุ่นของตัว Stormtrak นั่นเองนะคะ มาค่ะ ขยับมาตัว Sport นะคะ คันนี้ที่เราเห็นนะคะ เป็นตัว Sport แต่งนะคะ เพิ่มแพ็กเกจมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้แพ็กเกจอยู่ที่ 58,000 บาทนะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็มีการทำสีเพิ่มเข้ามานะคะ เครื่องยนต์เป็น 2.0 ค่ะ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เป็น single turbo นะคะ การตกแต่งนะคะ ก็อันนี้เดิมๆจากโรงงานนะคะ ก็จะมีตัวไฟหน้า multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime ค่ะ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ด้านล่างก็ห่วงลากจูงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ คันนี้แต่งอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ไปดูที่แม็กและยางก่อนเลยนะคะ ยาง all terrain นะคะ BF Goodrich All Terrain นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ 6 รู 6 จุดนะคะ ด้านล่างเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะคะ เสริมครีบระบายความร้อนมาให้นะคะ เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อค่ะ bi-turbo นะคะ ด้านข้างนะคะสปอร์ตนะคะแล้วก็ทำสีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ กล้อง 360 องศานะคะสำหรับด้านบนนะคะ อันนี้ที่เขาโชว์ในงานเนาะติดตั้งเพิ่มมาให้นะคะ เดี๋ยวลุงจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้นะคะ อันนี้ก็ข้อมูลรถยนต์นะคะ ซูมไปให้นะคะ ราคาอยู่ที่1ล้านนะคะ 484,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัว ที่เพิ่มออปชันนะคะ ก็จะอยู่ที่1,542,000 บาทนะคะลืมแจ้งไปนะคะ ตัว Stormtrak นะคะ กลับมาตรงนี้นะ มี2รุ่นนะคะ ก็คือขับ 2 และขับ 4 ขับ 2 จะอยู่ที่1,264,000 ตัวขับ 4 นะคะ จะอยู่ที่ 1,399,000 นะคะ มากลับมาที่ตัวสปอร์ตนะคะ signature ของในรุ่นสปอร์ตเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ มีให้เลือกหลายสีเช่นกันนะคะ ไฟท้ายค่ะ เป็นแบบ LED Full Option นะคะ เป็น signature ของเขาเลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ เป็นแบบ hands-free นะคะ เซ็นเซอร์หน้า 4 หลัง 4 นั่นเองนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยสำหรับรุ่นสปอร์ตนั่นเองนะคะ มาเราไปดูตัว XLS นะคะ ตัวนี้ก็ขายดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ มีการทำสีเข้ามาจริง ๆ แล้วสีน้ำเงินเรามีให้อยู่แล้วนะคะ มีสีขาวสีดำนะคะ สีบรอนซ์สีเทานะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าในรุ่นอื่นจะไม่มีนะคะ ก็จะเป็น signature ของเขานะคะ ถ้าเป็นเอเวอเรสต์ก็จะมีเฉพาะตัว สปอร์ตนะคะที่มีสีน้ำเงิน แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นตัว Ranger นะคะ หรือว่ากระบะนั่นเองนะคะ ก็จะมีเฉพาะตัว XLT XLS เท่านั้น เพราะว่า XLT เลิกผลิตไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ตัวนี้ก็ใส่ยาง BF Goodrich เข้ามานะคะ นี่เห็นไหมคะ ในงานเขาจะเน้นโชว์เป็นยาง BF เลยค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ 265เอ้ย2 265/65 R17 นะคะ เป็นขอบ 17 เท่าเดิมนะคะใส่ยาง BF เข้ามานะคะ ด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นของ Hamer นะคะ บันได ลุงอาจจะพาชมชุดแต่งไม่หมดนะ เพราะว่าคนในงานก็จะเยอะนะคะHamer นะคะ แบบนี้เลย ซุ้มล้อมีใส่เพิ่มเข้ามานะคะ เพราะว่าซุ้มล้อเดิมเขาจะเป็นแบบ 3 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็ใส่ซุ้มล้อแบบเรียบเข้ามานะคะ 6 นิ้ว หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับด้านบนนะคะของ Hamer เช่นกันนะคะ เป็น rack หลังคาแล้วหลังคา rack หลังคานะคะ อันนี้ก็ตะแกรงนะคะ ก็คือสามารถวางของได้เดี๋ยวเราไปดูกัน หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะ เน้นแต่ง Hamer ทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านิดนึงว่ามีสปอตไลท์หรือเปล่า ตัวนี้ไม่มีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีโลโก้นะคะของ Hamer อยู่อ้าวไปเราไปดูด้านหลังค่ะสำหรับตัว roll bar หรือ sport bar นั่นเองนะคะ ของ Hamer เช่นกันนะคะ นี่นะคะ เขาจะมีเขาเรียกอะไรนะ มี signature ของเขาอะ Hamer ที่ลูกค้าชอบใส่กันนะคะสำหรับลูกค้าถามว่าใส่แล้วเนาะกินน้ำมันขึ้นไหมก็คือน้ำหนักรถนะคะมันสูงขึ้นเนาะเพราะเป็นเหล็กทั้งชิ้นนะคะ เหล็กค่อนข้างคุณภาพสูงนะคะ ก็จะนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แตกต่างมากมายขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะคะอ่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นถึงท้ายเลยนะคะ แขนยาวมาถึงท้ายเลยก็จะมีโลโก้นะคะ Hamer ติดอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะด้วยความที่เรานะคะมีช่อง นี่นะคะช่องใช้งานอยู่นะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวนะคะ เลยก็ต้องเจาะช่องเปิดช่องใหม่ตรงนี้ใส่น็อตนั่นเองนะคะ มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะคะของ Hamer นะคะ Outlander นะคะ แต่ในงานอย่างที่ลุงแจ้งไปเขาจะโชว์เป็นตัว Hamer นั่นเองนะคะ ต้องสุดนะคะ ท้ายนะคะก็เป็นสติกเกอร์ของ Hamer นั่นเองนะคะ ไฟท้ายยังเป็นแบบเดิมนะคะ ไฟฮาโลเจนอยู่นะคะ รุ่นนี้นะคะมีบันไดท้ายเข้ามาแล้วนะคะ เป็นตัวแรกเลยนะคะ เป็น DBL นะคะ XLS ที่มีครบมาเลยเนาะ บันไดท้ายจากโรงงานเลยนะคะ ไฟท้ายยังเป็นแบบเดิมที่ลุงบอกนะคะ ตัวนี้ก็ใส่ครอบไฟท้ายเข้ามานะคะ กันชนท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตัวนี้มีกล้องกะระยะจอดตรงโลโก้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวไปชมภายในกันนิดนึงเนาะพอดีว่าลุงถือไม้ถ่ายเองก็เลยจะมีแบบสะดุดนิดนึงนะ ตัวนี้ไปตรงนี้นิดนึงก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว roller นะคะ สามารถใส่เพิ่มได้นะคะ มีหลายยี่ห้อนะคะ Hamer ก็มีนะคะ หรือว่าเป็นของโชว์รูมก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ มียี่ห้อให้อยู่เนาะ เดี๋ยวไปดูด้านในนิดนึงนะคะ ว่าด้านในเขามีติดตั้งอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่า สีนะคะ สังเกตดู ปกตินะคะ มันจะเป็นสีดำแบบสีดำเงา นะคะ เสียงเริ่มมาแล้ว ไปดูภายในกัน อันนี้ด้านในนะคะ ก็ยังเป็น ผ้าเบาะผ้าเหมือนเดิมนะคะแอร์แบ็ก6จุดเหมือนเดิมเลยนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ มาดูหน้าจอ หน้าจอ 10.1 นิ้ว Sync 4A เหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะที่เราเห็นนะคะจะเป็นกล้องนะคะ กล้องบันทึกภาพหน้ารถและหลังรถนะคะ ของ Ford แท้ๆเลยนะคะนี้ที่ลูกค้าถามลุงมาเดี๋ยวนะซูมไปหาให้ อาจจะอยู่หลังกระจกนะคะ ตัวนี้จะเดินสายสั้นๆเลยนะคะ ใช้งานง่ายพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ก็นี่ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันนะคะ ตอนนี้ลุงจะใช้เวลาแบบทำเวลานิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีคันไหนโชว์ในงานอีกนะคะ ปะ แน่นอนนะคะ Wildtrak ของเรานะคะ เป็นรุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตำนานมาตั้งนานแล้วเนาะตอนนี้ก็มีส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับตัว Wildtrak นะคะ มีทั้งรถผู้บริหารรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ในรุ่นขับ4นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,314,000 บาทหน้าตาเป็นแบบนี้เลยไฟหน้า matrix นะคะ เซ็นเซอร์หน้านะคะ การตกแต่งเป็นสีเทากาไฟนะคะ ตัวนี้มีกล้อง 360 องศาติดตั้งจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะคะ Wildtrak ของเราทั้งหมดนะคะ จะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะณตอนนี้นะ แต่ก่อนจะมีเกียร์ธรรมดานะคะ ตอนนี้จะเริ่มต้นที่เกียร์ 6 สปีดอัตโนมัตินะคะ ราคาอยู่ที่ 164,000 บาทนะคะแล้วก็ 10 speed อัตโนมัตินะคะ จะมีขับ 2 และขับ 4 ขับ 2 ราคาอยู่ที่ 1,117,400 บาทนะคะ ถูกปะ1174 นะคะ 7 1,174,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวท็อปสุด1,314,000 บาทนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือเดิมๆ ไม่เพิ่มเติมอะไรเลยนะคะ บันไดประตูนะคะ ไฟท้าย แล้วก็มีตัวอะไรนะ blind spot นะคะ ที่ทำงานควบคู่กับตัวกระจก ลุงก็อาจจะถ่ายแบบวนไปวนมานิดนึงนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็โปรโมชั่นในงานโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 0% นะคะ หรือว่าใครจะเลือกรับชุดแต่งก็รับไปเลยนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายมีการทำเข้ามานะคะ เห็นไหมรมดำเป็นไฟ full option เลยนะคะ full LED นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าก่อน คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่ก็ หา ฟึบมาดูด้านหน้า นี่นะคะ ก็เหมือนคันเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าคันนี้เขาจะเป็นเดิมๆเลยนะคะ จริงๆเขาก็มาโชว์แทบทุกรุ่นนะ อันนี้มาดูล้อก่อน อันนี้เป็นรุ่นของ DBL Sport นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะคะ ตัวนี้ก็จะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็อัตโนมัตินะคะ เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 939,000 นะคะ เกียร์ออโต้อยู่ที่ 974,000 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกู๊ดเยียร์นะคะ มาจากโรงงานสีก็จะเป็น two-tone แบบนี้เลยนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 255/65 นะคะ R18 เขาให้ขอบ 18 มาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นของสปอร์ตนะ Wildtrak กับสปอร์ตจอดคู่กันเลยนะคะ สปอร์ตนะคะ ก็จะมีความพิเศษค่ะขยับมาจากตัว XLS ก็คือตัวช่วงล่างของเขานะคะ ช่วงล่างเขาจะเป็น โช้คนะคะ แบบ 2.0 monotube นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ด้านในก็จะตกแต่งเป็นเบาะหนังลุงพาไปชม นี่นะคะ ด้านในนะคะ ที่มีความแตกต่างจากตัว XLS เข้ามานะคะ แอร์แบ็ก6จุดเหมือนกันนะคะ แต่ว่า signature เขาก็จะตรงช่วงล่างนะคะ ที่เพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็เบาะหนังนะคะแล้วก็ล้อแม็กขอบ 18 นะคะ เป็น สี เขาเรียกว่าก็จะเป็นล้อแบบเป็นสี two-tone อะเนาะจ้ะ โอเค อันนี้ก็บรรทุก ต้นคริสต์มาสมาเรียบร้อยไม่รู้จะไปงานไหนต่อค่ะ คันนี้ไม่ต้องพูดถึงก็ได้เนาะ มาแซงนะคะ ก็ <laughs> มันเขาเรียกอะไรนะ มันอยู่ เกินเอื้อมไปนิดนึงนะคะสำหรับลุงนะ เพราะว่าลุงไม่ได้ขายนะคะ เกินเอื้อมของลุงก็คือลุงไม่ได้ขายรุ่นนี้นะคะ แต่สอบถามเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าข้อมูลเดี๋ยวจะไปหามาให้เนาะ มาเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตัวท็อปสุดของในรุ่นไทเทเนียมนะคะ bi-turbo นะคะ 2.0 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะคะ มาดูกัน ว่า หน้าตาเป็นแบบไหนตัวนี้ก็เป็นท็อปสุดนะคะ รองจากตัว Everest Wildtrak นั่นเองนะคะ ไฟหน้า Matrix นะ คนค่อนข้างเยอะนะคะ ลุงขอแบบรวบรัดเลยนะคะ ตอนนี้ไป 12 นาทีแล้วนะคะ เอาบรรยากาศในงานให้นะคะ แม็กขอบ 20 นะคะ ยางเป็นกู๊ดเยียร์จากโรงงานเลยนะคะ ก็จะเป็นสี signature ของเขา ตอนนี้เป็น bi-turbo นะคะ กล้อง 360 องศานะคะ blind spot มีให้เรียบร้อยเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,874,000 บาทนะคะ เอเวอเรสต์มีให้หลายรุ่นนะคะ เริ่มต้นที่ตัว Trend นะคะ ตัว Trend ไม่ได้เอามาโชว์นะคะ ฝาท้ายเป็นแบบ hands-free เดี๋ยวที่พี่เขาเปิดให้ดูนี่แหละค่ะ เป็น hands-free หรือว่าเตะเปิดเตะปิดนั่นเองนะคะ การตกแต่งในรุ่นของตัวท็อปนะคะ จะเป็นนี่นะคะ เป็นสีโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ ราคานะคะ การประหยัดน้ำมันหรือว่า กี่กิโลลิตรเนาะก็จะอยู่นี่นะคะ 13.7 นะคะ แต่ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ วัดลิงก์แบบ 5 ลิงก์นะคะ แบบใช้งานได้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเช่นกันนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือสีน้ำตาลเนาะมีให้เลือกหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในงานนิดนึงนะคะ ลุงพาไปชมแทบจะครบแล้วเนาะเริ่มสีส้มนะคะ มาจบที่ Everest Wildtrak นะคะเอเวอเรสต์ไทเทเนียมนะคะ เดี๋ยวลุงจะไล่ให้ Everest มีตั้งแต่ตัว Trend นะคะ1,354,000 บาท คือตัวเริ่มต้นตัว Trend นะคะ แล้วก็ขยับมาที่ตัวสปอร์ตนะคะ อยู่ที่ 1,484,000 บาทนะคะ เพิ่มแพ็กเกจในรุ่นของสปอร์ตนะคะ 58,000 บาทนะคะ ขยับขึ้นมานะคะ 1,724,000 บาทนะคะ ในรุ่นไทเทเนียมนะคะ ขับ 2 และขับ 4 เป็นตัวที่ลุงโชว์อยู่นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปในรุ่นไทเทเนียมขับ 4 นั่นเองนะคะ 1,874,000 บาท และ Everest Wildtrak นะคะ จะอยู่ที่ 1 ล้านนะคะ ตอนนี้ขึ้นราคาปรับขึ้นนะคะ เป็น 1,922,000 บาท ยังไม่บวกสีนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในงานนะคะ มหกรรมยานยนต์นะคะ ที่เมืองทองธานีค่ะ ครั้งที่ 40 นะคะ ที่ บูธฟอร์ดนะคะ จริงๆนะในงานถามว่าชอบคันไหนเป็นพิเศษลุงก็มาถ่ายบ่อยๆ ก็คือ Stormtrak เนาะเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวมา เป็นยังไงคะบรรยากาศในงานก็ค่อนข้างที่จะ ต้องตอบเลยว่าบอกเลยว่าคือถูกใจมากๆ เดี๋ยวจะพาไปชมบูธอื่น นิดนึงนิดนึงเวียนไปแล้วกันของเราจะจอดอยู่ข้างอิซูซุนะคะ อีกแล้วนะคะ แล้วก็โตโยต้านะคะ ขยับมาฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ บูธฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นซูซูกินะคะ งานนะคะจะมีตั้งแต่วันที่30นะคะ30พฤศจิกายนนะคะ ถึงวันที่ 12 ธันวาคมนั่นเองนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ Motor Expo นะคะ 2023 ที่เมืองทองธานีมหกรรมยานยนต์ครั้งใหญ่อีกแล้วนะคะ มาที่บูธฟอร์ดแล้วก็พา โชว์รูมเอ้ยไม่ใช่รอบบูธไปแล้วนะคะ เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงนะคะ เดี๋ยว คลิปนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ รุ้งจะเข้างานวันที่ 3 และวันที่ 6 และวันที่เท่าไหร่นะวันสุดท้ายอะค่ะแล้วเราเจอกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ